เมื่อหลี่ย่าหลินบินไปออสเตรเลีย นินจาญี่ปุ่นจำนวนมากก็ออกเดินทางและมุ่งหน้าไปยังจีนทันที ด้วยนโยบายยกเว้นวีซ่าของจีนในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา นินจาหลายร้อยคนจึงไม่จำเป็นต้องผ่านขั้นตอนใดๆ มาก่อนพวกเขาสามารถรับหนังสือเดินทางได้โดยตรงจากสนามบินต่างๆ และขึ้นเครื่องบินเช่าเหมาลำที่ครอบครัวอิโตะให้บริการไปยังประเทศจีน ซูรั่วหลี่พาครอบครัวเหอไปสืบสวนโดยไม่รอให้พวกนินจามาถึง เธอยืมเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยไม่กี่คนจากตระกูลซูจากน้องสาวของเธอซูจื้อหยู และให้พวกเขาแฮกเข้าไปในระบบเฝ้าระวัง และการติดตามถนนของทอมสันยี่ปิน และกู้คืนวิดีโอจากกล้องวงจรปิดทั้งหมดในช่วงสองวันที่ผ่านมาทันที เมื่อพวกเขาวิเคราะห์วิดีโอ พวกเขาก็พบภาพครอบครัวของเซียวชูรานกำลังออกเดินทางด้วยรถยนต์เพื่อการพาณิชย์ได้อย่างรวดเร็ว อย่างไรก็ตาม สิ่งที่ทำให้ซูรั่วหลีประหลาดใจก็คือ เมื่อรถผ่านกล้องวงจรปิด กระจกรถกลับไม่สามารถจับภาพภายในรถได้เลย เดิมทีกระจกหลังถูกปิดด้วยฟิล์มกรองแสงสีดำสนิททำให้มองไม่เห็นอะไรภายในรถเลย แต่กระจกหน้ากลับกลายเป็นกระจกเงาใต้กล้องวงจรปิดอย่างน่าประหลาด ในตอนแรกซูรั่วหลีไม่ได้สนใจมากนัก แต่เมื่อเธอติดตามการเฝ้าระวังต่อไปและไปถึงทางหลวง ก็มีบางสิ่งแปลกๆเกิดขึ้น ภาพจากกล้องวงจรปิดบนทางหลวงไม่ได้ครอบคลุมพื้นที่ทั้งหมด ภาพจากกล้องวงจรปิดถูกแบ่งเป็นส่วนๆ และแต่ละส่วนห่างกันอย่างน้อย หนึ่ง กิโลเมตร ดังนั้นในภาพจากกล้องวงจรปิดก่อนหน้านี้ รถที่เสี่ยวชูรานกำลังขับ จึงยังคงจับภาพได้อย่างชัดเจน แต่ในภาพถัดไปกลับมีรถที่เหมือนกันเจ็ดคันปรากฏขึ้น ซูรั่วหลี่ตกตะลึง เธอโพล่งออกมาว่าเกิดอะไรขึ้น รถพวกนี้มาจากไหนกัน ช่างเทคนิคของตระกูลซูอธิบายว่า คุณหนูสอง รถพวกนี้ปรากฏตัวขึ้นอย่างกระทันหัน ดูเหมือนว่าพวกมันกำลังรออยู่บนถนนแล้ว อย่างไรก็ตาม ก่อนหน้านี้พวกมันไม่ได้อยู่ในเฟรมเดียวกัน แต่ตอนนี้พวกมันมารวมกันหมดแล้ว ซูโรหลี่ซูมภาพเข้าใกล้ จ้องมองรถแต่ละคันอย่างระมัดระวัง ขมวดคิ้ว พลางพูดว่ารถพวกนี้หน้าตาเหมือนกันเป๊ะเลย ไม่มีป้ายทะเบียน แล้วก็ไม่มีอะไรแตกต่างเลย ตอนนี้แยกแยะไม่ออกแล้วว่านางแยกขับรถคันไหน จากนั้นในภาพจากกล้องวงจรปิดชุดต่อไป พบว่ารถคันดังกล่าวมีจำนวนเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ช่างเทคนิคยังคงติดตามภาพจากกล้องวงจรปิดต่อไปอย่างงุนงงว่า คุณผู้หญิงครับจำนวนรถยี่ห้อและรุ่นเดียวกันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับ ยิ่งไปกว่านั้นเรายังสังเกตเห็นจากภาพจากกล้องวงจรปิดว่ารถเหล่านี้ขับแซงกันตลอดเวลา ซึ่งน่าจะเป็นลักษณะเดียวกัน แม้ว่าเราจะจับภาพเขาไม่ได้ก็ตาม ซึ่งหมายความว่าเราไม่สามารถระบุตำแหน่งรถเป้าหมายได้อย่างชัดเจน สีหน้าของซูร่อหลี่เคร่งขรึม ไม่เพียงแต่อีกฝ่ายจะมาพร้อมการเตรียมพร้อม แต่การเตรียมการของพวกเขายังละเอียดถี่ถ้วนเกินไปเล็กน้อย ช่างเทคนิคอีกคนโพล่งออกมาว่า คุณหนูสอง มีรถกำลังออกจากทางหลวงจากตรงนี้ เราควรติดตามพวกเขาต่อไปขณะที่เขาออกจากทางหลวงหรือไม่ ซูรั่วหลี่กล่าวว่า เราไม่สามารถบอกได้ว่ารถคันไหนคือเป้าหมาย ถ้าเราต้องติดตามรถทุกคัน เราเพียงลำพังอาจไม่เพียงพอหลังจากพูดจบ ซูรั่วหลี่ก็คิดรายละเอียดบางอย่างขึ้นได้ แล้วรีบถาม ดูให้หน่อยสิว่า พวกเขาใช้ช่องทางไหนออกจากทางหลวง ช่องทางนั้นใช้มือหรือช่องทาง อี ที ซี ช่างเทคนิคดึงภาพวิดีโอจากช่องเก็บเงินขึ้นมาแล้วพูดว่า คุณผู้หญิงคนที่สอง มันเป็น E T C ครับ ซูรั่วหลีรู้สึกเหมือนเข้าใจอะไรบางอย่าง จึงพูดว่าถึงรถจะไม่มีป้ายทะเบียน แต่ตอนสมัคร E T C ก็ต้องกรอกข้อมูลรถไว้ด้วย เช็คข้อมูลในระบบ E T C กัน